สบาย โอ้ ยังโหด
ทำลายล้าง channel
โอ้
มากับพวกป่าเถื่อน
<laughs> ใจเย็นใจ
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยใจเย็น
<laughs>
หมดชาติ
ใจเย็นเรามาด้วยกันไงนิว
โอเคโอเคโอเค
เราเดินเข้าตูด้วยกันไงเมื่อกี้
อืม
หมดแล้วอ่ะมน กลับไปรอกันเถอะ
บอกแล้วมากับพวกป่าเถื่อนพวกหิวโหยอ่ะ
อ้าว
อะไร
อุตส่าห์ลากซอมบี้มา เฮ้ยแบ่งของเข้าตัวด้วยเหรอ แบ่งของ
ของเข้าตัวอาคมเขมรนะ
อันที่3เหรอ
อาคมเขมรนะของเข้าตัว
เฮ้ย
แบ่งอันที่3มันจะแบ่งเข้าทุกคนนะ แบ่งอันที่3มันจะแบ่งเข้าทุกคน โอเค
เอาไปไหน
<laughs>
โอ้โหเดินหนี
วิ่งหนีวิ่งหนี
โหดแท้
นี่เปิดแล้วเหรอเปิดห้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โฮ
เปิดห้องเลยอีกแล้วเหรอ
เข้า Reddit แล้ว แล้วทำไมตัวผมนี้เนี่ย
ค่อยๆไป ห้องนี้เจ็บหนักห้องค่อยๆไป
ผักหมดผักหมดไม่สน
ฆ่าฉัน
เฮ้ยเก็บของด้วยรายได้ทั้งนั้น
ได้เลย
กูมากับหนุ่มบ้าข้างว่ะ
ฮะ
กูมากับพ่อหนุ่มบ้าข้างอ่ะ เหมือนอัดยาบ้ามาเลย
เอ้ย
ใส่เดียวไม่สนลูกใคร
เร็วเร็ว ไม่สน
<laughs> จะดีดไปไหนเนี่ย เถื่อนจัด
งานจรวด
พุดดิ้งวิ่งอ่ะพุดดิ้งวิ่งนะ
<chuckles>
เร็วจัดอะจานกู เบลลี่อะไร
ดึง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 
จานครับนี่ใส่อะไรครับมีดอะไรอะ
อ่า
ไอปิกไฟเหมือนเดิม
ใส่ไอปิก ไอปิกมาดำ
มาดำแล้วก็ไฟก็ไฟ
เฮ้ยนิวอยู่ผิดที่เปล่า
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้นู่นนู่นทางนู่น
เมื่อยเมื่อย
ประกบเลยประกบเลยจาน
<coughs>
โอ้โหใบ
เออว่ะโดนใบ้ว่ะ
แข็งแข็ง
ลืมแก้แข็งว่ะ เออผมพ้นแข็งว่ะ ลืมไอ้นั่นว่ะ
เฮ้ยกูยิงถึง 32,000แล้วเว้ย
พี่ พี่
มีจานอยู่คนเดียวอาจารย์ช่วยดิ
หนอนหนอนแนนหนอนหนอนแนน
แมน
ไอ้ที่ลืมเปลี่ยนเสื้อโคตรเซ็งเลย
ตายเหรอ
ไม่เปลี่ยนลืมเปลี่ยนเสื้อไม่ได้เอาเสื้อนั่นมา
อ๋อ
ดูดิกูยังติดนี่เลยสเลนอยู่เลย
ไซเลนหิว
อ่ะ